มาติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ถือว่าเป็นการคืนกำไรสู่สังคม และเป็นการช่วยสนับสนุนให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นกิจกรรมจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ที่ช่วยสนับสนุนมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม ส่งเสริมสุขภาวะที่ดีแก่ผู้ป่วยเด็กที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมสร้างสังคมแห่งคุณค่าด้วยการสนับสนุนส่งเสริมสุขภาวะ และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ชุมชนและสังคมโดยหนึ่งในโครงการที่ธนาคารได้ดำเนินการมาต่อเนื่องกว่า 8 ปี ได้แก่การสนับสนุนมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม ช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่รวมถึงความผิดปกติบนใบหน้าให้ได้รับการผ่าตัดและรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยมาตรฐานสากล ซึ่งเป็นการส่งเสริมสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งต่อผู้ป่วยเด็กและครอบครัว ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการสร้างรอยยิ้มก็คือการสร้างชีวิตให้เด็กและครอบครัวสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข เด็กหนึ่งคนต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนับ 10 ปีค่ะ และการผ่าตัดมากกว่า 3-5 ครั้งตั้งแต่วัยทารกจนโตนะคะ โดยในปีนี้ 2565 ธนาคารไทยพาณิชย์โดยคุณอารยาผู้พาณิชย์ รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคม เป็นผู้แทนธนาคารมอบเงิน 1 ล้านบาท ให้แก่มูลนิธิสร้างรอยยิ้มโดยมีทันตแพทย์หญิงยุพเรศนิ่มการประธานกรรมการมูลนิธิสร้างรอยยิ้มเป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปใช้ในโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โครงการผ่าตัด และการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ณธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ตลอดเวลา 8 ปีที่ผ่านมาค่ะ สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้สูงถึง 320 คนพร้อมกันนี้ธนาคารได้มอบตุ๊กตาปันสุขนะคะ ตุ๊กตาประดิษฐ์จากพนักงานจิตอาสาของธนาคาร ในโครงการ SCB ชวนกันทำดี เพื่อให้มูลนิธิสร้างรอยยิ้มนำไปมอบเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยเด็กที่เข้ารับการผ่าตัดอีกด้วยค่ะ สนับสนุนทุกๆช่องทางนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆกลับมามีรอยยิ้มได้ตามเดิมแล้วค่ะ